วิเลยสัตว์
อืมเคิร์ฟ
อาจจะยังไอ้เหี้ย
เคิร์ฟเคิร์ฟเปิดเลย
พ่อมึงตาย
เอาพูดความจริงอ่ะเคิร์ฟ
<laughs>
เราว่าหลอกเลยเคิร์ฟละเออเมากาวนะเคิร์ฟ เคิร์ฟเมลพุดมา
ไม่มีสักอย่างกูมีแค่ดาบไม้แบบเดียว
ก็ตบ
อืม
เดี๋ยวตบหน้าทีมเลยเคิร์ฟ
ไอ้โดครับอย่างนี้ต้องโดตรงนี้ต้องโดครับ
เคิร์ฟมีอาวุธไหม
บอกกูแล้วครับ โดแม่งตัดแม่งเดี๋ยวเจอกูโดคิงตัดหน้า
ไป
มีก็ รอคนแรกเลยเพื่อน
เดี๋ยวเราจะหลอยด้วยธนูแล้วเคิร์ฟเพราะเราไม่มีดาบ
กูให้มัน จ้าจ้าจ้า
เมื่อเคิร์ฟธนูฆ่าได้ เคิร์ฟเคิร์ฟ
เก็บของ
เคิร์ฟเคิร์ฟว่ายไปเกาะตรงข้ามเลย เดี๋ยวเราไปหา
ข้ามไหนวะ ตรงข้ามไหนวะ
เราข้ามที่เราใครฆ่าคนเมื่อเมื่อกี้เคิร์ฟ
อ๋อนู่นนะนะ
เคิร์ฟตาบอดปะเนี่ย
เกาะทะเลทรายนู่นนะนะ
อืม ไม่ใช่เคิร์ฟไอ้เคิร์ฟเลี้ยวขวามา
อ๋อเหี้ย เดี๋ยวขอเหี้ยแล้ววะ นู่นนู่น
น่ะเคิร์ฟพอไอ้ทางเมื่อกี้เคิร์ฟเลี้ยวเลี้ยวขวามาพอเราพอเราพอเราอยู่ริม
ไม่สน มาเว้ยกูจะไปเกาะทะเลทรายเว้ย
เดี๋ยวถีบเลยเคิร์ฟ โอ้ย
โอ้
หืมเสียงพีลั่นเหมือนนี้เลย เอิมพี
อ๋อเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาเกาะทะเลทรายแล้ว
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
อืม
power
เริ่มกันแล้วหรือ
yes master นะฮะ master ฟินนี่ครับ
โอ้
ไปเมากาวแถวไหนมาครับ
P E Z T V A
ท่านพี่
อะไรใครเปลี่ยนอะไรใครชื่อมาสเตอร์ฟินนี่ผมรู้จักแล้ว
เอาเว้ยรอบจริง what the fuck
เออ เออไอเคิร์ฟมั่วมั่วมันอะ
ผมเปลี่ยนชื่อไปหลายชื่อเลยครับผมมีหลายชื่อเลยฮะตรงนี้
เฮียอะไรวะ
มีสามชื่อแล้วครับตรงนี้ มีมาสเตอร์ฟินนี่พีทีวีเอและอีกอีกอีกอันนึงเป็น
เอาอีสัตว์ตีกูหาว่า
skin ไอดีแท้ที่ไม่สามารถอธิบายได้
ลอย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  ลอยครับลอยครับลอยบอลเลยครับลอยบอลเลยครับ
จีจีอู้พี่เมื่อกี้สปีดไลท์เราตีตีตีเคิร์ฟเมื่อกี้เคิร์ฟเห็นเราไหมเคิร์ฟ
มึนหัวเลย
สปีดไลท์เรา
จี
บอส
ตีเคิร์ฟอะ
จีจี
บอสจะ อัดอีกรอบเลยบอส
อัดหมดเลยพี่เราอัดอะไรตาเลย
ได้
มึงจะเอามึงจะเอา
เคิร์ฟ
auto join
ปิดสิ
ลงคลิปอีก
ปิดสิเคิร์ฟ
คลิปเนี่ย
บอส
ปิดสิปิดสิ
ปิดห้อง
บอสกด auto join แล้วเหรอ
เอ้ยมึงเป็นใครเนี่ย อีสัตว์เอ้ยอย่าเพิ่ง
เออ อืม cut
นี่ไอ้บอสอยู่ข้างหลังมึงอ่ะไอ้สัตว์
อืม cut จบ
เอ้ยมัน skin เรานี่หว่า
ไอ้เอ้ยใคร
เอาไง
ไอ้ใครใครก็ได้ช่วยช่วยช่วยปิดนะ
มึงไม่
เอ้าเชื่อถามบอสดิตามจริงนะเนี่ย skin เรา
ใครก็ได้ช่วยปิดหน่อย
สัตว์เอ้ยไม่ใช่โอ้ยตะกี้กูไม่ครับ
โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กด
ไม่ครับเนี่ย
subscribe และกดแชร์นะฮะ
แล้วก็ฟอกอยู่ด้วยครับ
โอเคจบครับจบยังจบยัง